ไปแล้วไปแล้วอีสตังค์มานี่เร็วๆสตังค์กลับมา ตัง
เราจะขย้ำคอเหรอ
มามามา
เห็นไหมเห็นไหม
เก้าแถมา
เห็นไหม
จะขึ้นตรงนี้คอย
เร็วเร็ว ขึ้นรถเบนซ์เอา
จะขึ้นข้างหน้า
มา พุ่นน่ะเออ ตัว ตัว หัว อยู่หันไรอยู่หันอยู่หันไรไม่ต้องขึ้นมา
จับไว้นะ ชีวิต สุนัขนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สิพากันไปสวนเดินดงเดินป่าค่ะ เดินละเดินละเดินละเดิน
เอาหมูเบิกอันนั้นเป็นยังอีกแล้ว มีแต่แนวเป็นเด้อเป็นหมาแล้วว่าพ่อเป็นนั่นน่ะนั่นนี่อีก อยู่ซื่อๆสตางค์ตีน
เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆสู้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 
พูดอะไรมามาเร็วๆโอ้
เย้ นินจา เนนจา
ไปล่ะมาเร็วๆ อันนี้มึงหนีน้องมาเลยบ่สวยน้องเลยมาล่ะมา
เห็นแกโต
มาล่ะมาล่ะคนหูคนสวย
หมาแกง เย
น้อยอยู่ซื่อๆนั่นแห้น่น้อยก็รอแค่แล้วคอย
ชนะเลิศ
ถามก่อนเดี๋ยวมีมันตนเลยเด้
โอ้ย
อย่าไว้เด้อยุ้มไว้
หยุมคอไว้
หมามีแนวไหนวะ
หยุมไขมันไว้หยุมไขมันไว้หยุมไขมัน
คนจังซี่อย่าเป็นคนจังซี่ มันสิตายไม่รู้โตเด้อ ไม่ ขับรถยังไงนี่นี่นะนี่ฮะ
หยุมไขมันไว้
ขับรถผิดแล้วนี่นี่นะนี่ขับรถผิดแม่นเว้ย แม่นเว้ย ไหนล่ะแนวได้
มามามา เขาจะไปหาเห็ด ระวังรถลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยดอกใต้ร่มเนี่ย นี่นี่ย่างมาเอาอยู่นี่ก็มี
ระวังรถระวังรถ
ไปเก็บเลยนะ
ให้เขาเจ้าไปก่อนอ่ะไปไปไป
ให้มามีมามีลงไปเอาเห็ดไป มีลงไปเอาเห็ดไว้นาไป ตามไปตามไปมี่ตามไปเลย
ไปกับ
ไปเลยไปดูให้เห็นสิ
ปลาเห็ดทั้งนั้นหรอกค่ะ เอากระตามาโซนใส่โลนเห็ดอ่ะ ชาวบ้านมาเอาไปหมดแล้วมั้งเห็ดเนี่ย หืม คนมาเอาไปแต่ เขามาไต่เห็ดไปแต่ตีสองตีสามแล้ว
ใครลมเนี่ย
มันบ่เหลือ เอา <laughs> ลูกก็เพราะลูก เกินไปนะ วันนี้อากาศขมุกขมัวชาวบ้านไปเก็บเห็ด หาเห็ด ไปหาบ่เห็ดเด้อผู้ใดตื่นเช้าอ่ะ เป็นแลน้ำก้นเขาเจ้าอีกละ ไปใส่ละสตังค์ไปแล้ว
ปล่อย หมา เป็นละโงกมันออกอยู่ฝั่งโน้น
เห็ดละโงกมันออกอยู่ในนี่ ในสวน
ขึ้นรถพี่นาไป
มาลูกมา
ขึ้นรถกับมามีเร็ว
มามีอยู่นี่ ขึ้นมา ขึ้นเองค่ะ
โอ้ยเนาะ เอ้านั่นติมองนั่งอ่ะ
<laughs>
ให้กินหัวมึง มองนั่งก็มองผ้าเข่าบนนั่น มันต้นหันเด้ ต้นจึกเลย
หยุมไว้ หยุมไขมันไว้ หยุมไขมันไว้
หน่อยดิอุ่นไว้ นี่แหละก็เอิ้นอุ่นไว้ซ้ายแหละ
มาลูกมา ถึงไร่เราแล้วครับท่าน อันนี้ก็คือสวนป้าพาว สวนป้าพาวค่ะ
อยู่ซื่อๆตัง อย่าหาเรื่องซะอยู่ของ แม่ว่าสิพายางเอาตัวมันเป็นไม้หยัง เตะดากหน่อยมันจะได้หน่อย <laughs> อยากหัวเด้อันนี้รถขนดินก็จะหมดพื้นเลย ช่วงขายดินเนาะ
แม่น
ดินแดงดีบ่มัน เขาซื้อใกล้ๆบ่แพงบ่รถ ซื้อใกล้ๆนี่
นาง อยู่นิ่งๆนะลูกนะ
ซื้อก็ไกลน่ะ
สวัสดีค่ะ